สวัสดีครับพ่อพี่น้องนี่ออกงานที่ออกงานรับจอบอีกแล้วมื้อนี้ ไปตีฝ้าเป่าไม้เลิงนกทา ขนอุปกรณ์เคียงมือกันแล้ว งานไม่น้อยยังดอก มาหอหนางานนะครับบ้านนี่แหละเฮียนเฮียนหนางานเบิ่นของเฮ็ด ลองสร้างสร้างของมา เขาเขาจะได้เขาจะได้ง่ายว่าจ้านี่เนาะ โอ้ เขาเรือเขาขนลบไปลบมาเอาวะ นี่มองหน้างานครับ ทั้งนั้นติดต่อแนวไหนวะบ้าน อ่านไหม ฮะ ใจมันมีอยู่วะ นี่ก็ห้องน้อยๆนะครับ ทางกำลังติดเลเซอร์ได้เลย อ่าเลเซอร์ระดับ ขึ้นอีกวัน เลเซอร์ระดับ ใช่เลยบอก มันก็บอกโอ้ทางนั้นมึงดีเลย สูสีทำนี่ละ ทำนี่ละเนาะแต่ว่านั่นมึงไปย่างมองนี่แล้วนั่นสูนั่น เอายังติดเอาบ่เหรอดีอยู่อยู่บ่ ติดเอาละหอยไว้จังหน่อยนะ ทำบ่ไปแลนใหม่ทั้งนอกนะ ระดับก็ได้ครับ
ตัวเขาจำมันมันจะตีตัวไม่ได้เนาะ
เออมันต่ำกว่านี้ตีกูอะไร นะครับนี่เป็นระดับเลเซอร์เห็นว่านั่นน่ะมันมันบางนี่ เดี๋ยวที่ยิ่งเลย มันมันจะมีเลเซอร์แลนทางตรงอีก ตีตีสากแล้วได้บ้าน
จำผู้หวัง
เนี่ย ตีสากแล้วแล้ว มองมองตีมองมีเส้นก็ ยิ่งกับปูเขียวเอา สร้างมัน
ทางนั้นตีบ่เขา
อ่าตีว่าเขา
ทางนั้นล่ะ
โอ้ยทาสร้างมันตีว่าเขา สร้างมันตีว่าเขา เซ็กซี่ไล่แล้วซี่ไล่บ่พ่อนี่เดี๋ยวนี้ จัดให้แนวใดแล้ว ไล่ตารางเม็ดไปแล้ว <laughs> ซี่ไล่บ่พ่อ
นี่คัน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 เจ็ดเต็มก็
เต็มนี่
เจ็ดพอดีเลย
ว่า
มีเหลือยี่สิบเจ็ดเจ็ด
เอามันกับมันค่าตัวหอยเด้
ตัดตัวให้ครับ
ตัวหอยเด้
เอามาจากสี่อัน ก็บอกสี่เจ็ด
มันบ่ได้พูดแบบสี่
สามสาสามมันมันมันสิยาวทั้งผีได้บัน สิยาวทั้งผี ทั้ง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 ผีสิยาว พระ
พันกว่าพ่อ
เอาไปเอาเอาบินมาล่ะก็เพิ่นอันนี้มันบ่ยากเด้ ไปไปไปแบกเอาไป ขึ้นขึ้นไม้บ่ซื้อสิไม้ตะพี่ไปหุ่นแม่นบ่เห็นไปเสียทางหลังนะ
หายได้เพิ่นแล้ว หายแล้วเพิ่นแล้วเนี่ยได้ตี
บ่ เป็นขึ้นโค้ง
ลงมา
เม่นแล้วแล้ว เนี่ยนั่งขึ้น โค้งเม่น เดี๋ยวจะโค้งซอยมา อ่ายิ่งไล่ซอยได้บ่า ยิ่งซี่ ตั้งระดับแล้วบางก็ยิ่งไล่ซอยใส่ นี่ยิ่งหาระดับนะตัวนี้ อ่า โค้งซอยก็ แล้วได้บานยัง ยืด ลวดได้จังหน่อย ไว้ที่เวียดนาม เห็นมั้เนาะเนี่ย ว่าสิได้สามมือสิได้สามบ่ได้สามเอาตัวสีค่ำเราอย่างสิได้สามอยู่ สร้างไฟก็เริ่มเดินไฟ โอ้ยยังไหนสายคืออยู่ยาอยู่ อ่า เดินไฟพร้อมนี่งาน บรรลัยการสร้าง
ก็บอกเราอยู่
อ่า
ถ้าเดินไฟมันจะนำจะบาทถึงไม่บาทถึงเด้อ
กันมันก็สิจังไดแล้วก็สิ มันเป็นจุดอยู่ได้ล่ะแอลอีไล่ไม้เบิ่งดอกอันนี้ เนี่ย มันค่าเดินไฟอยู่ที่จริงว่าสิเอาไปแล้วมือนี่ว่าสั่นอันโป้น้ำมา เขาก็เขาก็อันขึ้นได้สองแผ่นเครื่อง <laughs> เดินไฟต่ออีกบาทเป็นสร้างไฟบาทนี่ เป็นสร้างไฟ เอาแต่สร้างไฟเอาแต่สร้างฟ้าสร้างฟ้าแล้วก็สร้างไฟอยู่สิละ ไฟออกแล้วข้างนึง มาแล้ว
ยิ่งยิ่งกันได้แล้วกลางนึงว่ะ
ใส่หลอดไฟฟังพี่ได้บ่านี่ ยาวไป ที่จริงมันมีฝ้ามันก็มีไฟมามันคู่กันตลอดเลย
อันนี้ป่าไว้ไฟเรียบร้อยแล้ว
แม่
เดินหงอก
ฝ้ากับไฟมันต้องคู่กันตลอด ไฟข้างละสามหลอด แล้วได้บานไฟออกว่าตึกหกกันได้บาน
ถ้ายังไฟออกว่าคุณหลอดจะตี
อ่า ไฟออกหมดทุหลอดอยู่ ผมว่านี่มีปัญหาปลายมัน เบรกเอาเบรกเกอร์ขึ้น มันนอกทันทีเลย ปลายมันตัวเขาวันจอนะ อย่างก็หยิบปิดเทปแล้วก็สาบแล้วล่ะว่าสาบคัดให้เพิ่นจักหน่อย นี่ครับ เพิ่นให้ปิดทั้งหลังให้โอ้ สร้างสร้างกำลังยิ่งอยู่ กำลังสาบแล้วครับว่า สีปูนสาบ สาบไปได้เด้ สาบก็ช่วยสิคัดดีบ่ห่าง ยากคือบ่ยาก สีปูนสาบ สาบจนลอยยังบ่แล้วอยู่ มืออื่นมือคือจังสิได้มาขัด พอสุดท้ายก็มาฮอด มองมุนนอกรอกแล้วครับบัดนี้ เกียดไส้เกียดไส้เกียดขี้ตม ขัดหน้าขัดหน้า เก็บงาน ส่งงานเมื่อเนี่ยครับ นี่ละสุดท้าย คัดไว้สร้างสีเดี๋ยวก็เจ้าสิจม เอาเท่านี้นะครับคลิปนี้เรื่องนี้